สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ วันนี้เพื่อนๆอยู่ใน Channel Melody in Game นะคะ กับขนมโก๋ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะมาหาริน ราชินีมังกรของเรานั่นเอง รินนะคะก็เป็นจักรพรรดิที่มี skill หมู่โจมตีทางเวทสอง skill ที่แรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี buff ป้องกันตัวเองถึง สิบสอง ครั้งด้วยกัน แล้วก็ยังเพิ่ม damage โจมตีทางเวทให้กับทีมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วย ที่เห็น เอส มาหล่อๆอย่างนี้นะคะไหนโชว์หล่อหน่อยสิ เอส นี่ฟันชับ <laughs> เฮ้ยเอสเมา เมาเมาเมา โอเค ตอนนี้มีกิจกรรมให้เล่นนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมจิกซอว์ Seven Knights นะคะ แต่ว่าของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นสี่จักรพรรดิเนาะ มันเริ่มที่ เอส นะคะ ก็โกทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ map หนึ่งกับ map สองนะคะ เรียบร้อยแล้ว map สามก็เหลือตัวหนึ่งลีโอนะคะ map สี่ก็เหลือเอลลิน map ห้าเหลือคลีโอนะคะ แล้วก็ map หกเหลือแม่ของสไปซ์นะคะ <laughs> map เจ็ดเหลือน็อกซ์นะคะ แล้วก็ map แปดเหลือเรกับเดซี่นั่นเอง โอเค เหลือไม่กี่ตัวหรอก แต่จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้อะแต่อยากได้อะ เอส เนี่ยโอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ไป
May have many good news to deliver.
เปิด การ์ดอะไรที่เราพอจะมีบ้างดูก่อนแล้วกันเนาะมีอยู่สองอันเนี่ย โอ้ ชิงเต่า <laughs> โอ้ยโลโต้ จ้า ได้มาแล้ว อีกอันนึง
Collect your reward and proceed to the
อะไรดีนะ เฮ้ย สไนเปอร์ค่ะ โอเคละ เรามาผสมกันบ้างซิ รู้สึกว่าจะเตรียมไว้ไม่กี่คู่เอง เริ่มที่สามดาวก่อนละกันเนาะ
Hey, you want some of me?
เฮ้โคโคอ่าเอาบาเบลแล้วกัน น้องหนูกับน้องค้างคาวนะคะ จะออกมาเป็นอะไรนะคะ
You want some
เฮ้ย ออกมาเป็นจิ้งจอกอะค่ะ ยูริจัง ได้มาแล้วเหมือนกันนะยูริอะ โอเคคู่ต่อไป ชุบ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 เฮ้ยลีน่า รีน่าก็ก็ได้มาแล้วอีกเหมือนกัน ทำไมไม่ปล่อยตัวอื่นมาให้บ้าง เดซงเดซี่งี้เลยเงี้ยแม่สไปเงี้ย เออโอเคสี่ดาวอีวานนะคะ กับแคตตี้จัง <laughs> นักบวชลี เออแต่ก็ยังไม่เคยได้นะห้าดาวอะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปตีบวกแล้วกัน ห้าดาวของเราก็เอาจูลงมาผสมกันนะคะ เก็บเพเลเนียไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าสวยดี <laughs> โอ้ยได้คารอนมา โอเค คารอนก็ได้ เดี๋ยวก็เอาไปเอาเวกมัน เอาละเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่า นี่นะคะ กล่องโคอีโกระดับ A แล้ว อีกแค่นิดเดียวก็จะได้ระดับ S ละ เดี๋ยวเราต้องมาดูเรื่อยๆนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่แพ็คแรกเลย นี่ ได้การ์ดสีทองมาสามอัน ดูแผ่นแรกกันดีกว่า เฮ้ย ไม่มีแสงเลยอะลูซี่ วิกตอเรียค่ะ แอเรียล น้องสาวลูดี้ เปิดรวดเดียวเลย นี่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าจะได้จิกซอว์อะไรบ้างนะคะ เริ่มที่อันต่อไปเลย ตื่นเต้น คือรินจะมาบ้างไหมอ่ะ เขาได้กันบ้างปะไอ้มีสามอันนะคะ ยังไม่มีแสงอู่ทรงค่ะห้าดาว บาลอนนะคะ เม โอเค ยังไม่เจอริน เขาจะมาหาเราไหมอ่ะ อืม แพ็คนี้นะคะ ใบแรก เฮ้ย มีแสงด้วยอ่ะ รินมา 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 ลิปโป้ โอเค ลิปโป้ก็ได้ ต่อไปนะคะ เฟิงเยี่ยนค่ะ อะไรเนี่ย เซอิน โอเคอะได้ลิปโป้ด้วยอะเดี๋ยวโกมาทำบวกมันต่อ เป็นเวลสามสองอืม เวลน้อยมากเลยของโกอะ แพ็คต่อไปค่ะ นี่ได้การ์ดทองมาสามอันนะคะ ไม่มีแสงอีกแล้ว ใครคะ จิน เฮ้ย จินก็ได้มาแล้วอ่ะ เบลล่าก็ได้มาแล้วอีกแล้วอ่ะ อืมเสียใจ อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูกล่องโคอีกันหน่อยดีกว่า อีกนิดเดียวค่ะ ก็จะได้กล่องระดับ S ละ โอเค ไปลุยกันต่อเลย ได้มาสามอันอีกแล้ว กาสีทอง ไม่มีแสง <laughs> ลูลี่ เออซองค่ะ เฮ้ย ได้คลีโอมา โกจำได้ว่าคลีโอเนี่ย โกยังไม่เคยได้เลยนะคะ นี่เปิดรวดเดียว ตั้งแต่เล่นมานี่เพิ่งได้นะคะ คลีโอ โอเค ได้กล่อง S มาแล้ว ลุยกันต่อเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกล่อง S กันทีหลังนะคะ อ่าได้การ์ดทองมาสี่ใบนะคะ ไม่มีแสงเลย อารอนจ้า เมห้าดาว แล้วก็เมสี่ดาว ซาร่าโอเค ผ่านไปเรียบร้อย รินจะมาไหม อ่าสี่ใบอีกแล้วนะคะ โจ๊กเกอร์จ้า เจน กวนอู แล้วก็เบน รินไปเที่ยวไหมอ่ะ พามีออกไปเที่ยวเหรอ ตาเฉียว สีค่ะ เอเลน รู้สึกว่าห้องมันร้อนขึ้นอะ โอเคได้มาสี่ใบค่ะ ไม่มีแสงเลย แมวเหมียว คือห้องมันร้อนหรือหัวก็ร้อนก็ไม่รู้นะเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย เหลือแค่สามร้อยเองอ่ะก็เปิดได้แค่ สองรอบเองเอ้ยรอบเดียวดิ รอบสุดท้าย เฮ้ยจริงปะ รีน่า รีน่าอีกแล้วเฮ้ยมีแสง ลิงโท โท โทริน จะไปเที่ยวก็ไม่บอกก่อน เออไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานจิกซอว์ของเราเนาะว่าจะได้อะไรมาบ้างครบไหม เฮ้ยได้ไปหลายอันอยู่นะ นี่ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว อ่าเหลือแผนที่หกนะคะแม่ของสไปซ์ค่ะลาเนียยังไม่มาเจ็ดก็น็อกซ์แล้วก็ตัวเดิมเรกับเดซี่ <laughs> ยังไม่ได้ จ้ะ ไม่เป็นไร เฮ้ยเรามีกล่องโคอินระดับ S
Forget to
<laughs> นี่
before they expire.
ลุ้นกันลุ้นกัน เฮ้ย และนี่ก็เป็นความเสียหายจากการตามหารินในวันนี้นะคะ ก็เซ็งสุดๆเลยกับกล่องโคอีระดับ เอส ของโก เอามาทำไมอ่ะ ทองสองล้านสี่อ่ะ โกหาเองได้อ่ะ เสียใจสุดๆไปเลย แต่ก็โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูโกเล่นนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเลยละกันเนอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไปสุ่มได้ตัวอะไรมา หรือว่าได้รินมาอยากจะเอามาอวดโกก็ เอามาเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พร้อมจะอิจฉาทุกเมื่อ <laughs> คืออยากได้ไง <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนละค่ะ บ๊ายบาย